กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมน้องแฟร้งกี้กันอีกแล้วนะครับ แหมเมื่อกี้นี้เสียงจะก็เหมือนชีเซวาเหลือเกิน วันนี้ผมจะมาสวดมนต์ข้างบนกันนะครับ
หันไปกราบพระก่อน
โอเค
ตั้งใจดีๆนะ เริ่มจากอิมินา
อิมินาสกาเลนะ
พุทธ
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ
ธัม
ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ
อรหัง
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ต่อไปนะโมใช่ไหม
นะโมใช่
โอเค นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อไปพูดตามป่านะ จะเป็นการขอขมาพระรัตนตรัยนะครับ วันทามิ
วันทามิ
พุทธัง
พุทธัง
สัพพะเมโทสัง
สัพพะเมโทสัง
ขะมะทะเม
ขะมะทะเม
พันเต
พันเต
วันทามิ
วันทามิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สัพพะเมโทสัง
สัพพะเมโทสัง
ขะมะทะเม
ขะมะทะเม
พันเต
พันเต
วันทามิ
วันทามิ
สังฆัง
สังฆัง
สัพพะเมโทสัง
สัพพะเมโทสัง
ขะมะทะเม
ขะมะทะเม
พันเต
พันเต
ต่อไปจะสวดไตรสรณคมนะ จำได้ไหมพุทธังสรณังจำได้ไหม
พุทธังสรณัง
คัจฉามิจำได้ไหมไม่เป็นไรพูดตามป๋า พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง
คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตันติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณังกัจฉามิ
คัจฉา อิติปิโส
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
สวาขาโต
สวากขาโตภควตาธัมโม
สันทิ
สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยุหีติ
ยังสุปฏิปันโน
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสุดตั้งใจตั้งใจ สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุชุ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสัง โฆสา
สามีจิปะ
สามีจิปต <laughs> จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยะทิทัง
ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานุอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญะเขตังโลกัสสาติ
เก่งมาก
โห พูดไปด้วยเราไปด้วยเหงื่อแตกเต็มตัวเลย
ไม่เป็นไรเราต้องตั้งใจสวดต่อไปนะครับตะกี้อายุกี่ขวบปีนี้6 ขวบใช่ไหม ต้องสวดอิติปิโสทั้งหมด7 ครั้งเริ่มตั้งใจสวดครั้งที่1อิติปิโสเร็ว
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุท โธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสุปฏิปันโน
อิติปิโส
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง สัมมาสัมพุทโธภควา
ตั้งใจตั้งใจ
วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสุปฏิปันโน
อิติปิโส
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
อีกครั้งหนึ่ง
สุปฏิปัน
อิติปิโส
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
โอเคสวด7รอบแล้ว อายุ6ขวบใช่ไหมโอเคต่อไปแผ่เมตตาจำได้ไหม
จำไม่ได้
อรหังสุขิโตโหมิจำได้ไหม
ยังไม่ได้
อาหัง
อาหัง
สุขิโต
สุขิโต
โหมิ
โหมิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
อะไรอีก
จำไม่ได้
อาหังนิทุโข
อาหังมิทุโขโหมิ
โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความปันทุกข์
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
อหังอเวโรโหมิ
อหังอเวโร
อเวโรโหมิ
อเวโรโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร
ขอให้ข้าพเจ้าสกปาดเวร
ปราศจากเวร
ปราศจากเวร
อหังอัพยา ปัจโชโหมิ
อหังปัจจยาโชโหมิ
อหังอัพยาปัจโชโหมิ
เออโหจะไม่ได้
อหัง
อหัง
อัพยา
อภยา
ปัจโช
ปัจโชโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง
ขอให้ข้าพเจ้า
ปราศจาก
ปราศจาก
อุปสรรค
อุปสรรค
อันตราย
อันตรายทั้งปวง
ทั้งปวง อหัง
อหัง
อนิโค
กานิโค
อนิโค
อนิโค
โหมิ
โหมิ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
ปราศจาก ปราศจาก
ปราศจาก
ความทุกข์กาย
ความทุกข์กาย
ทุกข์ใจ
ทุกข์ใจ
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารามิ
อ๋อ
จะได้ไหม เคยสวดนี่
มันคล้ายๆกับ อันนึงอ่ะ
ว่าไงว่าไง
ป๊าลองเอาใหม่ดิ
อันเนี้ยสุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานังมันคล้ายๆกับสุขีอัตตานังปริหารันตุกเลยอะ
ปริหารามิ
แต่มันคล้ายๆไง
คล้ายๆกันใช่ ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความสุขกาย
มีความสุขกาย
สุขใจ
สุขใจ
รักษาตน
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ถูกต้องต่อไปแผ่เมตตาเราต้องแผ่เมตตา
แผ่เมตตาเหรอ
สัพเพสัตตาจะได้ไหม
สัพเพสัตจำได้แล้ว
ไหนไหน
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกัน
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาหวนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อัพยา
อัพยาปัชชาหวนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาท
จะได้เบียดเบียน
อย่าได้เบียดพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อะนี
อานีคาหวนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความ
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานางปริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
นู้เก่งมากต่อไปแผ่กุศล
โห แค่ผมไปอยู่ใกล้ๆใครผมก็ว่าอยู่ผมไม่เห็นติดใครเลย
<laughs> เห็นไหม ก็อีกนิดเดียว บทแผ่สวดกุศลนะพูดตามป่านะอิทังเม
อิทังเม
มาตาปิตูนัง
มาตาปิตุนัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาหวนตุ
มาตาปิตะโล
มาตาปิตโล
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จแก่
จงสำเร็จแก่
มารดา
มารดา
บิดาของข้าพเจ้า
ผู้บิดาของข้าพเจ้า
ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้บิดาของข้าพเจ้ามีความสุข
มารดาด้วยสิ
มารดาของข้าพเจ้า
ขอให้มารดา
ขอให้มารดาของข้าบิดาของข้าพเจ้าให้มีความสุข
บิดา อันนี้ใครสวดให้ใครสวดให้ใคร สวดให้ใคร
สวดให้พ่อแม่
ต่อไปนะ
โอ้โหมันมีอยู่5 อันผมก็รู้เลย
<laughs> อิทังเม
อิทังเม
ยาตินางโหตุ
อะติ
ยาตินาง
ยาตินังหวนตุ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาหวนตุ
ยาตะโย
ยาตโย
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จแก่
จงสำเร็จแก่
ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
อันนี้สวดให้ใคร
ฮะ
ให้ใครสวดให้ใครสวดเมื่อกี้ให้ป้าป๋ากับจ่อยใช่ไหมอันนี้ให้ญาติมีใครบ้าง
คุณตาคุณยายแล้วก็คุณปู่คุณย่า
ทุกคนเลยใช่ไหมถูกต้องต่อไปนะ
ที่เป็นครอบครัวเรา
ใช่ อิทังเม
อิทังเม
คุรุปัจชยา
คุรุปัชชยา
จริยานัง
จาริยานัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
คุรุปัจชยา
คุรุปัชชยา
จริยา
จริยา
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จแด่
จงสำเร็จแด่
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
คุณครูประชาอาจารย์
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ขอให้ครูอุปชาอาจารย์
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
อันนี้สวดให้ใคร ครูอุปัชฌาย์
คุณครู
ครูที่สอนใคร
ผมไง
เนี่ยมีครูอะไรบ้างจำได้ไหม
โหจำไม่ได้
เยอะเลยไม่เป็นไรต่อไป
แต่จำได้ตอนที่อยู่อนุบาล3อ่ะ
ครูอะไร
คือ ผมจำได้แค่อนุบาล2 ครูมะปางคนเดียว
ครู เออถอยหลังมาหน่อยถอยหลังมาหน่อยถอยหลังมานิดนึง
โห
โอเค ต่อไปแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เหลือแค่อันสุดท้ายเหรอ
ยังอิทัง
อีทาง
สัพพะเทวตานัง
สัพพะเทวตานัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหนตุ
สัพเพเทวา
สัพเพเทวา
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จแก่
จงสำเร็จแก่
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
ทั้งปวง
ทั้งปวง
ขอให้เทวดาทั้งหลาย
ขอให้เทวดาทั้งหลาย
ทั้งปวง
ทั้งปวง
มีความสุข
มีความสุข
อันนี้สวดให้ใคร ให้ใคร เทวดาไง
อ๋อ
เทวดาที่ปกปักรักษาเราเทวดา ที่อยู่รอบๆเนี้ย
ป้าว่าแต่ตอนนี้ผมบอกให้แท็กซี่มันมาเป็นสี แดงสี เขียวจำได้ไม่มาเลยอะ
ไหมเรามีเทวดาคุ้มครองต้องสวดแผ่ส่วนกุศลที่เราทำบุญเนี่ยให้เทวดาด้วยโอเคนะต่อไปนะครับ อิทัง
อิทัง
สัพพะเปตานัง
สัพพะเตตานัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหนตุ
สัพเพเปตา
สัพเพเปตา
อันนี้สวดให้ใครสวดให้ใคร สวดให้ใครเปตาเรียกเปรตไหมผีเปรต
ผีเป้เหรอ
ผีทั้งหลายผีทั้งหลายที่อยู่เนี่ยเขาไม่มีใครทำบุญให้เขาไง เรา
เราเลยต้องทำบุญให้เขาให้เขากลายเป็นคนเหรอ
ใช่ให้เขาได้ไปผุดไปเกิดไงให้เขาได้มีความสุข
ผมว่านะคนที่เป็นสัตว์อะผมว่าเขาน่าจะเป็นคนนะที่ได้ตกนรกไปทั้งหลาย
ใช่ไงเขาต้องแต่เขาทำบุญไม่ได้เราทำบุญได้ใช่ไหมเราเป็นมนุษย์ เราเป็นมนุษย์ทำบุญได้ปุ๊บเราต้องแผ่ส่วนกุศลให้เขาเขาได้มีความสุขเขาอาจจะได้ไปเกิดใหม่ เราก็ได้บุญนึกออกไหม เมื่อกี้เทวดาแล้วเปรตแล้วใช่ไหม อิทัง
อิทัง
สัพพะเวรีนัง
สัพพะเท
เวรีนัง
เวลีนัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหนตุ
สัพเพเวรี
สัพเพเวลี
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จแก่
จงสำเร็จแก่
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
มีความสุข
มีความสุข
อันนี้เราสวดให้ใครเราแผ่เมตตาให้ใคร เจ้ากรรม
เจ้ากรรมที่เขาอยู่ใน ส่วนให้ยมทูตเหรอ
ไม่รู้จักเจ้ากรรมนายเวรไหมคือเมื่อก่อนเราอาจจะทำอะไรไม่ดีแล้วก็มีคนโกรธแค้นเราถูกไหมเขาก็ตามมาทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุข เราก็ต้องสวดแผ่เมตตาให้เขา ให้เขามีความสุขให้เขายกโทษให้เรา
แล้วเขา
ใช่ไหมนึกออกไหมครับ สุดท้ายอิทัง
อิทัง
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
โหตุ
โหตุ
สุกิตา
สุขิตาโหนตุ
โหนตุ
โหพร้อมกันเลย
สัพเพ
สัพเพ
สัตตา
สัตตา
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จแก่
จงสำเร็จแก่
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
มีความสุขทั่วหน้ากันเทิน
มี ความสุขทั่วหน้ากันเถิด
อันนี้เราแผ่เมตตาให้ใคร
ให้สัตว์
ใช่สัตว์ทั้งหลายที่เพราะเขาอาจจะมีกรรมเกิดเป็นสัตว์ไงใช่ไหมแล้วสัตว์ทำบุญไม่ได้ ตอนเนี้ย
อ๋อ
เมื่อกี้โชคดีที่เกิดไปเป็นคนเพราะคนเท่านั้นสามารถทำบุญได้ สามารถบวชได้ด้วยใช่ไหม อย่างเมื่อกี้สามารถไปซ่อมวัดทาสีพระได้ใช่ไหมสัตว์ทำได้ไหม
ต้องไม่ได้เลย
เทวดาที่เราสวดให้ทำได้ไหม
ก็ยังไม่ได้
พวกผีเปรตทำได้ไหม
ก็ไม่ได้
มีเราทำได้ถูกไหมพอเราทำได้ปุ๊บเราก็ต้อง
พวกผีเปรตอะเขากลัวกันหมดแล้วอะ
ไม่แต่ว่าถ้าเราทำแล้วเราแผ่เมตตาเขาเขาก็ได้รับบุญจากเราด้วย นึกออกไหม
เขาก็จะได้เกิดมาเป็นคนใช่ไหม
ใช่เขาถ้าเขามีบุญถึงเขาอาจจะแต่เขาต้องไปรับกรรมก่อนไง ใช่ไหมแต่เราอุทิศบุญให้เขาอุทิศบุญให้เขาเขาก็ได้สาธุกับเราใช่ไหม เอาละสุดท้ายนะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศ
ขออุทิศ
บุญกุศล
บุญกุศล
จากการเจริญภาวนานี้
จัดการภาวนานี้
เจริญภาวนานี้
เจริญภาวนานี้
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยล่วงเกินท่านไว้
ได้เคยร่วมเกินท่านไว้
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
ตั้งถึงจนถึง
ปัจจุบันชาติ
ปัจจุบัน ชาติ
ท่านจะอยู่ภพใด
ท่านจะอยู่ภพใด
หรือภูมิใดๆ
หรือภูมิใดๆ
ก็ตาม
ก็ตาม
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้รับผลบุญนี้
ได้รับผลบุญน
และโปรดอโหสิกรรม
ี้ และบทโหสิกรรม
และอนุโมทนาบุญ
และอนุ
อนุโมทนาบุญ
โมทนาบุญ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ด้วยอำนาจบุญนี้เทอญ
ด้วยอำนาจบุญนี้เทอญ
เขาก็จะสาธุให้เรา ถ้าเขาได้รับบุญแล้วเนี่ยเขามีความสุขเขาอาจจะ อภัยให้เราใช่ไหมเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ย ต่อไปนะครับ
ครับ
ขอ
โห
อโหสิกรรมอันนี้อโหสิกรรม ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
กรรมใดที่ท่าน
กรรมใดที่ท่าน
กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดก็ตาม
กรรมใด
ที่ทำ
ที่ทำแก่ผู้ใดก็ตาม
ในชาติภพใดๆก็ตาม
ในชาติภพใดๆก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวร
อย่าได้จองเวร
จองกรรมต่อไปเลย
จองกรรมต่อไปเลย
เอาละนะ อันนี้เราก็สวดมนต์เสร็จแล้วกราบพระ เสร็จแล้ว
โห
แล้วบอกท่านผู้ชมที่เป็นไงบ้าง
โหเหงื่อแตกเต็มตัวเลยอะ
แต่เรามีความสุขเมื่อเวลาสวดมนต์ใช่ไหม
มีความสุขมากเลยเวลาสวดมนต์
จริงป่ะ แล้วเวลาเราไปเมื่อกี้เวลาไปทำวัดเป็นไงบ้าง
มีความสุขมากเลย
สนุกไหมอยากไปไหม
อยากไปอีกหลายวันมากเลย
นะครับวันนี้ชอบไปทำอะไรที่วัดไปทำอะไร
ที่วัดก็ ไปทำโบสถ์ทาสีปิดทองพระ
แล้วเมื่อกี้จำใครได้บ้างที่วัดอะ
ฮะ
ไปเจอใครบ้าง
ไป
ที่
ฮะ
มันมีคนอีกหลายคนที่ไปทำกับเราใช่ไหมจำชื่อใครได้บ้าง
ผมจำพี่มังกรได้คนเดียว
อ้าวลุงอะไรลุงอะไร
ฮะ
ลุงอะไร
ลุงแดงลุงแดง
<laughs> ป้าอะไรป้าอะไร ป้าที่สวยๆทั้งหลายอะป้าอะไรบ้าง จำนะ ทีหลังต้องไปจำชื่อได้นะ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ทั้งคุณลุงคุณป้าทั้งหลายเนี่ย นะ ตอนนี้ขอขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามชม
ขอขอบคุณที
พนมมือ่ด้วย
ติดตามชมกันด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืม
อย่าลืมสาธุกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กันเยอะๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันเยอะๆด้วยนะครับ
โอเคกราบพระ3 ครั้งก่อนเลย สวยๆ
โอ้